เขาว่า เขานี้รถพ่วงรถ บรรทุกหนัก สิบล้อบรรทุกหนักห้ามผ่านนะครับรถใหญ่ห้ามผ่าน ครั้งแรกที่เคยมานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วครับ วันนี้เส้นเส้นนี้ผ่านหนองบัวหนองบัวซอนะครับ ถ้าเรารู้ไปหนองบัวซอนะครับ อำเภอหนองบัวซอเขตรอยต่อกับหนองบัวกับ อุดรธานี นะฮะเดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูครับเขานี้ไม่เคยมาสักทีเลยครับ พระใหญ่ ตรงเขาพระใหญ่ครับ เนี่ย เริ่มแล้ววะ เนี่ยป้ายเขาไม่ให้ขึ้นนะครับรถใหญ่รถบรรทุกรถอะไร เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะชันขนาดไหน เขาบอกว่า ทั้งชัน ทั้งแคบนะครับถนนเส้นนี้ ความชัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไหลทางไม่มีเลย ทางหกเมตรเนาะ กว้างหกเมตรได้ป่ะพี่ห้าเมตรมั้งนี่
ห้าเมตร
โอ้ มันน่าจะเป็น
ทางมันแคบเขาเลยไม่ให้จับรถพ่วงขึ้น
บ่
มันหลบยาก
เขาคือเขาคือพวกขยายมันขยายอะไรเยอะเลยไหม โอ้เป็นเหวเนี่ยซ้ายมือ ทางมันแคบคือทางขึ้นภู
แม่น
ไปวัดป่านี่ไหม
คือทางไปวัด ขึ้นไปฮอดวัดแล้วกันลง
เออ
ลงฟังทั้งหมดเลย แต่ว่ามันแคบ
นี่ขึ้นขึ้นซ้ำนี่นะ
เออ ทางมันแคบ ถนนมันแคบ
อืมแต่มันไกลแล้วเนาะ
คือถ้ารถพ่วงมาเนี่ยมันก็มันสิแคบอ่ะมันสิรถที่สวนมาสวนบ่ได้
ยังขึ้นอีกครับ เนี่ยวัดป่าทางขึ้นวัดป่า โอ้ตัวนี้หักศอก หักศอกครับ
เออ
ตัวนี้หักศอกเลย โอ้ยังขึ้นอีกได้อยู่ โอ้โห พี่ คักอยู่ได้นี่ไง
พันนี้อยู่ไหนอยู่วัดนี้
อือหือ
หน้าฝนขึ้นบ่ได้เลย
เอาสักเกิน
ขึ้นมาได้เลยเลย โอ้ชันมาก นุ่นเห็นหมดเลยนี่ มันหกล้อเขาขึ้นอยู่บ่พี่ ฮะ
<laughs> เคยมาอยู่
เจ้าเคยขึ้นอยู่บ่นี่
เฮ้ย
โอ้มันเป็นเหวแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ ดู เป็นเหวเลยนะครับ
แต่ว่า
นู่น
ดูป้ายนี้
เออ
เออป้ายกำลังลงแล้วนี่ นู่นครับเป็นเหวเลยนู่นเห็นไหม
มันไปดูนู่น แต่ว่าเขาบอกอยากขึ้นมาแต่มันขึ้นมาได้อยู่แล้วรถ
โอ้ขึ้นมาได้แล้วนี่
อืม
เขาเอิ้นเขายังนี่
จังหวะนี่แล้ว
เอา ตัวนี้ข้ามมาในอุดรได้ปะเนี่ย
อืม
กระโดด ไม่ได้ค่อยไป
อุดรธาเขตรับผิดชอบหนองบัวลำพู อุดร เนี่ยสุดเขตมันอยู่นี่แหละ นี่ฮะวัดป่าวัดทางขึ้นวัดพี่
เออเออเออ
เพิ่นว่าวัดไหม
วัด
วัดหนองคู
วัดหนองคู วัดดังนะเนี่ยวัดป่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย ชัน อ่ะใคร อยากขึ้นมาก็ขึ้นมาครับรถบรรทุก
ขึ้นมาได้นะ
รถ
ขึ้นไม่ได้หรอกครับ
วิ่งอ้อยวิ่งมันก็ลองมาดู
โอ้ตายเลย
ได้ที่น้องมัน
เออ
ยังไม่อยู่เลยตายแล้ว
ตอนเท้ากราฟนี่สิ จิกราฟได้ป่ะ
มาอยู่
มันก็บ่มีปัญหานะ มันก็โว้หนักอยู่เด้
ว้ายมันเลี้ยวย่ามเขาเลี้ยวนี่เลี้ยว
อืม
ออกหนองบัวลำพู เอาอย่างน้ำมันกูยังไหลอยู่
ตัวรถห้อยนะเดี๋ยวเราจะไปเอารถเก๋งครับสองคัน
ครับทาง ออกกุดอนกันเลย
นะ
ยิ่งออกกุดอนเลย เอายิ่งไปกุดอน ไปกุดอนไปอีกประมาณ ยี่สิบกิโล
พระป่าจัดงาน จะออกพรรษา โอ้ยทางไปภูเหรอ น้อง
ทางมาวัด
เออ ทางมาวัด โอ้โห เพิ่งเห็นรถสวนคันหนึ่งครับกับมอไซค์สองคัน
สิบล้อบ่มีดอกหกล้อบ่มี
ดูไม่ได้แล้ว ดูในป่าเลย
โอ้สั้นเลยนี่
พาน้ำ โอ้ยพาน้ำเพชรมาเที่ยวเขา
เห็นไหมเพชรเคยขึ้นมาไหม
ไม่เคย เห็นทางแล้ว
เห็นน้ำ
คันที่สอง
ลงแล้ว
อ่ะหมดแล้วครับ เนี่ย สรุปเขานี้ก็เป็นเขาวัด
ทางขึ้นวัด
ทางขึ้นวัดอย่างเดียว ครับ
รับจอบห้อง